สวัสดีนักเรียนนะครับเราก็ ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับกี่วันแล้วประมาณ2วัน3วันที่ครูไม่ได้ส่งคลิปต่อไปนะครับนะก็เพิ่งมีเวลาว่างนะครับ หลังจากที่เราเรียนเรื่องการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับแล้วก็สี่เหลี่ยมผืนผ้าไปแล้วนะครับนะคราวนี้นะครับเราจะมาดูเรื่องของมุมภายในบ้างนะครับหลังจากที่เราเรียนไปแล้วว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะครับนะมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมมีค่าเป็นเท่าไหร่ลูกรวมกันแล้วได้เท่าไหร่180 องศาถูกต้องไหมนะครับนะคราวนี้นะครับเราจะมาพิจารณามุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมบ้างนะครับนะถ้านักเรียนลองดูดีๆนะลูกนะพวกเราดูรูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับรูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้เนี่ย รูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปเนี่ยมุมภายในมันจะรวมกันได้เท่าไหร่ครับมันจะรวมกันได้180 องศาใช่ไหมนะครับดังนั้นถ้าครูเอารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้มารวมกันนักเรียนจะเห็นว่าเวลานักเรียนเอารูปสามเหลี่ยมมารวมกันเนี่ยมันจะกลายเป็นรูปอะไรลูกมันจะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับดังนั้นรูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปเนี่ยมุมภายในมันคือ180นะครับดังนั้นเอา2รูปมารวมกันก็จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมก็จะมีมุมภายในเป็น180บวก180เป็น360 องศานั่นเองนะครับแสดงว่ามุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมใดๆนั้นจะมีขนาดเท่ากับ360 องศานะครับนะเรามาดูตัวอย่างนะครับสี่เหลี่ยมรูปนี้นะครับสี่เหลี่ยมรูปนี้เนี่ยเขาให้นักเรียนหามุมที่เหลือนะครับหามุมที่เหลือของรูปสี่เหลี่ยมนะครับโดยเขากำหนดมุมมาให้ดังนี้นะครับมุมแรกเป็น90มุมที่2เป็น60นะครับแล้วก็มุมที่3เป็น70นะครับเราจะมาหามุมที่เหลือของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้กันนะครับนะเราก็ทราบดีนะครับว่ามุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมนะครับมันมีค่าเท่ากับ360 องศาดังนั้นมุมที่เหลือก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับมันก็จะเท่ากับ360 องศาลบ90ลบ60แล้วก็ลบ70นะครับซึ่งผลลัพธ์มันก็คือ140นั่นเองนะครับเราก็ตอบว่ามุมที่เหลือนะครับมีค่าเท่ากับ140 องศา นะครับ อ่ะมาดูตัวอย่างที่2นะครับนะตัวอย่างที่2สี่เหลี่ยมรูปนี้ครับ สี่เหลี่ยมรูปนี้นะครับเขากำหนดมุมมาให้อีก3มุมเช่นเคยนะครับนะมุมแรกคือ65องศามุมที่2คือ45องศาและมุมที่3คือ95องศาให้หามุมที่เหลือว่าเป็นเท่าไหร่นะครับพวกเราก็ทำเหมือนเดิมครับเราก็ทราบดีใช่ไหมว่ามุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมนะครับมีค่าเท่ากับ360องศา ดังนั้นนะครับเราก็เอา360องศาลบด้วยมุมที่เหลือนะครับก็จะได้ว่า360องศาลบ65ลบ45ลบ95นะครับพวกเราก็คิดเลขในใจติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็เลยเป็น155องศานั่นเองนะครับนะนี่ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆที่ครูยกให้ดูนะครับนะ ในสุดท้ายนี้นะครับนะครูก็มีใบงานให้เช่นเคยนะครับให้พวกเราไปจัดการใบงานให้เรียบร้อยนะครับนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้บ๊ายบาย